モルガーヌ隊長たち、もう到着してるみたいだぞ。
เจ้าที่มอร์แกนนี่นะพวกเขามาถึงแล้ว
あなたたちの連絡を受けてすぐ駆けつけたんです。
ตอนนี้แล้วฉันและข้อความที่พวกคุณส่งมาก็รีบมาที่นี่เลยที่แท้เบาะแสสำคัญที่สุดก็ถูกซ่อนไว้ในบ้านหลังนี้เองเลยเนี่ย
まさか重要な手がかりがあの家にあったのに見落とすなんて。
ประมาทไปจริงๆฮะ
そう自分を責めないで。
อย่าโทษตัวเองเลยตอนนี้รีบหาวิธีเข้าไปในห้องให้ได้ก่อนเถอะ
今は、はい、入り口の扉には仕掛けがあるみたいだ。
ทางเข้ามีประตูกลไกด้วยฮะ ถ้าไม่ทำตามวิธีที่บันทึกรางวัลเขียนเอาไว้
多分、ラワットの日記に書いてあった方法で開けられるんだよな。
ก็น่าจะเปิดได้หละมั้งพวกเราลองดูกันเถอะ
やってみよう。
扉が開きました。
ประตูล็อกเปิดแล้วล่ะเรารีบเข้าไปกันเถอะ
中に入りましょう。
転ばないように。
โอ้ยเข้ามาก็เจอตีนเลย
どうやってここに入ってきた？
ทำไมอยู่ดีมีคนเข้ามาก็ได้นะ
隊長、
อยากรู้เหรอ
例の脱走者たちのようです。
ก็เพราะมันมีประตูทางเข้าไงล่ะน้อง
やはり彼らもここに来ていた。誰一人逃がすな。
มันเข้ามาได้ก็เพราะมันมีประตูยังไงล่ะน้อง ถ้าไม่อยากให้เข้ามาได้ก็เอาประตูออกไปดิ เฮ้ยนั่นมันนั่นนี่หว่าโอดิลอนนี่หว่า
隊長、
รายการหัวหน้าจำนวนคนอยู่ที่นี่ยังไม่ใกล้กับจำนวนที่อยู่ในรายชื่อเลย
ここにいる者の数はリストより少ないようです。残りの脱走者は
อาจจะเป็นนักที่รับโทษหลบหนีคนอื่นๆซ่อนอยู่จุดที่ลึกกว่าเดิมก็ได้
この奥に隠れているかもしれません。
ここにいたのはただの見張りだったか。
หรือว่าคนที่นี่จะมีแค่คนแค่เฝ้ายามเท่านั้นนะ
マレソーセファントムの人が
ทำไมคนของหน่วยล่าเงาถึงหาที่นี่เจอ
なぜここに？
あれ？
นี่มันผู้คุมการของป้อมปราการโรปิเดคนนั้นนี่นะ
こいつってメロピデ要塞のか。
ああ、そうだ、俺だよ。
ใช่เราคนกันเองนี่นะท่านอายุเฉิงฉันมาที่นี่นะเข้าใจอะไรผิดกันหรือเปล่า
公爵様に頼まれてきたんだ。何か
オディロンさん、
คุณอลี่ออดิลอน
病気が治るまでは外勤の仕事を控えるようにと先日言ったはずよ。
เมื่อไม่กี่วันก่อนฉันเพิ่งให้ใบสั่งแพทย์ไป แม่นำให้คุณทำงานตอนที่ใช้แรงก่อนที่หายป่วยนี่นะ
それは、公爵様の力になりたくてだな。
ก็ฉันต้องช่วยแบ่งเบาภาระให้ท่านนายกนี่นะ
<laughs>
モルガーヌさん、
เจ้าหน้าที่มาแคนและดีแต่ว่าตัวนี้คือตัวคุณปลอม
この人は偽物よ。本物のオディロンさんは健康だもの。
กูโอดิลอนตัวจริงมีสภาพแข็งแรงดีมาโดยตลอด
なんだと。
อะไรกัน
いや、俺は。
ฉัน
看護師長が言っていたように本当に姿を変える方法があるみたいだな。
หรือว่าวิธีเปลี่ยนสีหน้าจะทำให้หัวหน้าพยาบาลล บออกมีอยู่จริงแฮะจะตัวคนพวกนี้ออกไปให้หมด
こいつらを全員ひっ捕らえろ。リュボン、ここで彼らを見張っておいて。
รีบอน คอยเฝ้าพวกเขาไว้ดีแล้วคอยสังเกตการณ์ทางตรงออกไปด้วย
それから出入り口も。もし私たちが戻ってこなかったら。
ถ้าพวกเราไม่กลับมาก็ให้เรียกกำลังเสริมมาทันที
はっ。
รับทราบ นะ บายบายครับ โดนหมอหลอกอะดิ เก่งแค่ไหนก็แพ้หมออะ หมอรู้ทุกอย่างอะ โหทางครับอุ้ยลุงชี้ตกใจหมด ไหน
ガラス瓶がいっぱいあるぞ。
มีโถเยอะเลยที่นี่เป็นสถานที่ใช้ผลิตอะไรสักอย่างกันเหรอเนี่ย
この匂いは
เก็บแบบนี้น่าจะเป็น วัตถุดิบที่จะใช้ในการทำน้ำค้างผีเสื้อนี่นะ
バタフライビューティーに使われてる原料だと。
なんで全部空っぽなんだろう。
ทำไมถึงว่างอยู่แล้วเนี่ย ขายดีจนใช้วัตถุดิบหมดเกลี้ยงเลยเหรอเนี่ย
あまりに爆売れしたから。
妙ですね。
แปลกจริง ทำไมลาวัตถึงตั้งสายการผลิตสินค้าขายดีแบบนั้น
ラワットはなぜ人気商品の生産ラインをこんな辺鄙な実験室に置いたのでしょうか。
ไว้สถานที่ห่างไกลแบบนี้ด้วยล่ะ ก่อนนี้เราคาดการณ์ว่าลาวัตถูกบังคับให้เข้าร่วม
ラワットは脅迫を受けて違法薬物の製造に関わることになったと前に考えましたよね。
การผลิตจำหน่ายยาผิดกฎหมายที่แรกฉันนึกว่าจะได้เห็นสายการผลิตของยาผิดกฎหมายบางอย่างอยู่ที่นี่ซะอีก
てっきりここにあるのは
もしかしたら
บางทีน้ำค้างผีเสื้ออาจจะเป็นยาผิดกฎหมายมาตั้งแต่แรกแล้วก็ได้
バタフライビューティーそのものが。
看護師長。
คุณ
それは一体何を根拠に？
หัวหน้าพยาบาล พูดขึ้นมาอย่างนี้มีหลักฐานเหรอ
あくまで推測なのよ。
ก็แค่คาดเดานะ
早くラワットさんを見つけましょう。
เราต้องรีบตามหาตัวลาวัตให้เจอ เขาสามารถให้คำตอบกับพวกเราได้นะ
彼なら答えを教え。
ええ、
เข้าใจแล้วล่ะค่ะ
わかりました。
อย่าอยู่ตรงนั้นอย่าอยู่ตรงนี้นานเลยไปกันต่อเถอะ
立ち止まらず先に進みましょう。
รับทราบ ตอนนี้หน่วย Phantom Hunter ตัวจริงมาด้วยนะฮะ ไปรีบไป
この扉開かないみたいだな。
อ้าว ประตูปิด อ้อมเลยครับรออะไร
他の道を探そうぜ。
อาเจ๋อันนี้ก็ปิด
この先の扉も閉まってるぞ。
เข้าไงเนี่ย อ้าว
それにこのトロッコとレール、あ、もしかして
รางไม่เชื่อม
荷物を乗せたトロッコが通ると
หมุน โอเค
自動的に開く扉なんじゃないか。
หมุนมา
あっちにちょうど荷物を乗せたトロッコがあったぞ。
ปึ๊บ แล้วก็
なんとかして扉の近くまで動かそう。
หมุนทวนเข็ม ขึ้นไป ไป ปึ๊บ เรียบร้อย ประตูเปิดนะครับ ชิวๆปะ โอเค มาทางนี้ อุ้ยกล่อง อุ้ยตีน ขออนุญาตดีดนิ้วแล้วก็ Sigewinne โยนบล็อก
僕をたたえ、じっとしててね。
โอ้โห
ていはっ。
ไม่กี่ Sigewinne โยนแล้วน่ะ 14,000 อย่างว่า support ไม่เหรอ เฮ้ย แต่วันนี้ ulti
診断結果は
ได้เวลาฉีดยาแล้วนะจ๊ะ
今すぐ注射ね。
โอ้โห เกลี้ยงชิม support จริงวะเนี่ย support จริงเหรอ อี support ที่ไหนมันตีแรงยังวะ โอเค ส่งรถมาทางนี้ แล้วก็หมุนตามเข็มขึ้นไป แล้วก็อันนี้ ต้องส่งรถไปทางไหนบ้างวะ ขึ้นไปข้างบนหมดเลยเหรอ ไม่ อันนี้สินค้าต้องเอาลงมา อันนี้เป็นสินค้าว่างเปล่า แล้วก็หมุน ทวนเข็ม ส่งไปข้างหน้า โอเค คราวนี้มันก็จะไปขวางทางเรา แล้วก็หมุน หมุน มารับรถตรงนี้ แล้วก็หมุนทวนเข็มขึ้นไป และส่งรถขึ้นไปเปิดประตู ชิวๆอะครับ ไปกันต่อ มีใครอยู่ไหมเอ่ย โอ้โห ห้องทดลอง เดี๋ยวนะ ยามึงนี่ห้องทดลองใหญ่นะ
ここ、他の部屋よりずっと狭いな。机の上の容器を見た感じ、
ที่นี่ดูห้องเล็กกว่าห้องอื่นเลยนะ สังเกตจากการวางพยาบนโต๊ะแล้ว
薬品を調合するための部屋みたいね。
นี่คงจะเป็นห้องทดลองที่มีไว้ใช้ผสมยาสินะ
看護師長、
หัวหน้าพยาบาลดูทางนี้สิ
見てください。
อะไรเอ่ย
これって
นี่มัน
ラワットがあの日着てた服？
เสื้อผ้าที่เราวัดใส่ในวันนั้นนี่นะ
なんでここで着替えたんだろう。もしかすると
ทำไมเขาถึงมาเปลี่ยนชุดที่นี่ล่ะ หรือว่าถูก
ここで服を脱がされた後、どこかに連れて行かれて処分され。シグウィン、急にそんな怖いこと言わないでくれよ。
จับถอดชุดไว้ที่นี่ จากนั้นก็ถูกคนจับไปจัดการแล้วเหรอ ซิควินอย่าพูดอะไรที่มันดูน่ากลัวแบบนั้นสิ
才能ある若者が
ถ้าคนหนุ่มสาวมากความสามารถคนหนึ่งที่หลงผิดต้องพบจุดจบแบบนี้แล้วก็แต่ละคนน่าเสียดายแย่
道を踏み外したことでそのような結末を迎えていたとしたら。
モルガーヌさん、
เจ้าที่มอร์แคน
まだ道は続いてるみたい。
ข้างในมีทางไปต่ออีกนะ เราเร่งมือกันหน่อยเถอะ
急ぎましょう。
โอเค เข้าใกล้กันไปเรื่อยๆฮะ
いざ。
อยู่ไหนจ๊ะ เปิด เฮ้ยกล่อง
いざ。
อยู่ไหนจ๊ะ ข้างหน้าชัวร์ใหญ่ๆแบบนี้ ห้องกว้างๆแบบนี้
中に人がたくさんいるぞ。
มีคนอยู่เยอะเลยล่ะ
なんだと。あと一日もしないうちに
อะไรนะ ไม่เกิน1วัน
俺たちの顔もお前みたいに腐るって。
พวกเราหน้าเราจะเน่าเหมือนแกเหรอ
あ
หลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนั้น
あ、あの洪水の後、
ร่างกายของชาว fontaine ก็แตก
fontaine 人の体質が大きく変わったんだ。
ต่างไปจากเดิมมากเลยใช้ potion เปลี่ยนหน้าแบบนี้ไม่ได้แล้วล่ะ
それでこの変貌薬が体に合わなくなった。だったらどうして使う時に言わなかった。
ส่วนผลข้างเคียงก็เป็นแบบฉันนี่แหละ แล้วทำไมแกไม่เตือนพวกเราเลยล่ะ
こうしてみんなが脱獄できたの
ยังไงแผนของพวกฉันก็คือทำให้พวกแกแหกคุกเสร็จนี่นะ
は私の作戦のおかげだろ
ถ้าปล่อยให้หน่วยล่าเงาไปขุดค้นความผิดของพวกแกที่ปิดบังไว้
う。もしマレショーセ・ファンテンにあなたたちの罪が暴かれてたら。
คงไม่จบแค่การเสียโฉมแน่นอน
くそ、
หน่อยแน่
理由もなくずっと
จู่ๆแกก็หายหัวไป
姿をくらましてたお前を
นี่เราเห็นแก่กัน
なんで一緒に脱獄させてやったと思う。
ที่เคยร่วมมือกันก็เลยพาแหกคุกมาด้วยนะ
長いこと手を組んでたからだ。落ち着け。
กล้าดีไงมาปั่นหัวเรา เฮ้ย
私たちが協力してるのは
ตาสว่างหน่อยสิน้อง
ただ利害関係が一致していたからに過ぎない。
ทุกคนก็มีแค่มีผลประโยชน์ร่วมกันเฉยๆ
他人を信用しすぎ、
การเชื่อใจคนอื่นมากเกินไปจะเป็นปัญหาแกเองนะ
あなたの問題だ。それにだ、
อีกอย่างพวกแกทุกคน
あなたたちは全員
ก็ปิดบังเรื่องของฉัน
予備の薬を隠し持っていたのに、
เรื่องที่พวกแกแอบเก็บ potion สำรองเอาไว้คนละขวดจนกระทั่ง
脱獄を計画するまでずっと黙っていただろう。
ก่อนวางแผนแหกคุกแล้วนี่นะ
お前だって隠し持ってたんじゃないのか。
อย่าแต่บอกว่า แกไม่ได้แอบเก็บไว้ส่วนตัวนะ
でなきゃ、なんでお前の顔は腐った。
แล้วก่อนนี้แกใช้ทำอะไรถึงหน้าเละเทะแล้วนะ
おい、冷静になれよ、二人とも。
เฮ้ยใจเย็นก่อนทั้งคู่ในเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้
もうこうなった以上、いがみ合ったってしょうがない。
ทะเลาะไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาอยู่ดี
ポトン、
โพตอน นายพาเรามาที่โดยเฉพาะเลยนะ
僕たちをここに連れてきたってことは、
น่าจะมีแผนอื่นใช่ไหมล่ะ
きっと何。
ほうほう、
มีแผนอะไรอีกงั้นเหรอ
そんなもんあるわけねえ。
ได้ยินมาหมดแล้วว่าที่นี่มีสารตั้งต้นสำรองไว้
俺らはここに予備の原液があるって聞いてきただけだ。
อุตส่าห์ถอดมาถึงนี่แต่สุดท้ายก็ไม่เหลือแม้แต่หยดเดียวเหรอ
しかも、そもそも
อีกอย่างต่อให้มีที่นี่มีสารตั้งต้นแล้วไงตามที่เขาพูดต่อให้เปลี่ยนหน้าอีกครั้งสุดท้ายหน้าก็เละอยู่ดีนั่นแหละ
ここに原液があっても何の解決にもなりゃしない。こいつの言葉が事実だと。
そう喧嘩腰になるなって。
ฉันบอกแล้วไง เลิกทะเลาะกันได้แล้วนี่นะ
おい、ポトン、
โพตอน
どうすればいい？
เอาไงดี
一番実現可能な方法は定期的に薬を使って
วิธีทำได้ก็คือใช้ potion นี้เป็นประจำ ก่อนหน้าเละ
腐る前にまた顔を変えればいい。
ก็จะเปลี่ยนไปอีกหน้าหนึ่ง ซ้ำไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละ
あとは。バカ言ってんじゃねえ。
พูดไปที่อะไรเนี่ยฮะ
あれは仕入れ先があった時ですら希少なもんだったんだ。
ก่อนนี้ ก่อนเมื่อก่อนตอนที่แหล่งสินค้าอยู่เจ้านี่มันก็ขาดตลาดแล้วนะหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนั้น
あの洪水の後、その仕入れ先はなくなってる。スキンケア用品みたいにポンポン使えるもんじゃねえんだぞ。
ขนาดแหล่งสินค้าก็ยังไม่เหลือ แบบนี้จะเอามาใช้อย่างโลชั่นบำรุงผิวได้ยังไงกันล่ะ
まあ他にも方法はあるが、
วิธีอื่นก็มีอยู่นะ แต่พวกนายต้องทำข้อตกลงกับฉันก่อนนะ
それには取引に応じてもらわない。
やっと本題に入ったか。
กว่าจะเข้าประเด็นนะโพตอน
ポトン、
เอาไงฮะ
何が欲しいんだ？
あの研究員から奪った資料を持ってるんだ。
ฉันมีข้อมูลที่ขโมยมาจากมือของนักวิจัยนั่นถ้าพวกนายหาสารตั้งต้นที่ไม่มีการเจือปนมาให้ฉันสักขวดถ้าสามารถคิดหาวิธีทำใช้สิ่งที่มาแทนมันได้
希釈されてない原液を渡してくれれば、その代替品を作れるだろう。
それは。
นั่นมัน
どうした？
ทำไมล่ะ
物を隠し持つ癖があるんだろう。
พวกแกมีนิสัยชอบ
まさか
คุบของไว้นี่นะ
本当に一人一本しか持ってなかったのか。
ทุกคนแอบเก็บไว้คนละขวดจริงเหรอ
当たり前だ。
จะทำไงได้
あれをメロピデ要塞にホイホイ持ち込めるわけないだろ。
พวกแกคิดว่าพวกนั้นโกยใส่ตะกร้าแล้วเอามาป้อมเอามาที่ป้อมปราการเมโลปิเดได้ง่ายเหรอ
なければ顔が腐り落ちるだけだ。
ถ้ามีการเตรียมใจหน้าเละกันได้เลย
永遠に太陽の下で暮らせなくなることを覚悟しとくんだな。
และเตรียมตัวใช้ชีวิตในโลกที่ไม่มีวันได้เห็นแสงตะวันอีกต่อไป
はい。こいつを捕まえろ。その資料が本物かどうか確かめてやる。
จับเขาไว้ก่อนเฮ้ย ฉันอยากรู้ว่าข้อมูลที่เขาพูดถึงนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
動くな。
เฮ้ยอย่าขยับ
マネショーセファントムだ。
พวกเราคือคนของหน่วยล่าเงา
どうしてここに？
ใครกันพาพวกเขาเข้ามา
モルガーヌさん、
เจ้าที่มอร์แกนรบกวนช่วยเช็คสถานการณ์ของลาวัตต่อทีนะ
まずはラワットさんがいるか確認してちょうだい。
ラワット？
ลาวัตเหรอ
ラワットはいないようです。
ไปพบตัวลาวัต
おい、
ส่งตัวประกันมาเดี๋ยวนี้ถ้ายอมแต่โดยดี
おとなしく人質を引き渡せ。
ฉันก็อาจจะไม่ยืดเยื้อเวลาต้องคุมขังกับพวกคุณโดยดีนะ
刑期は追加しないでおくよ。
<laughs> そんな子供騙しはやめてくれ。
เลิกพูดหลอกเด็กสักทีเรื่องราวบานปลายมาถึงขนาดนี้แล้ว
ここまで来て素直に捕まると思ってるのか。
แกคิดยังอยากจะ ถูกจับกลับเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ラワットはもう死んだんだよ。
ลาวัตจะตายห่าไปแล้ว
ポトンさん。
โพตอน
全員捕らえろ。
จับกุมทั้งหมดซะ
一人も逃がすんじゃないぞ。
ห้ามเหลือแม้แต่คนเดียว ไอ้พวกนี้ต้อง ลงไม้ลงมือถึงจะ
剣女番。
じゃじゃーん、世界を熱狂の渦に。
เข็ด ก็ขออนุญาต ปั๊บไปก่อนแล้วก็อันติ
みんなは俺が
潔白を証明する時だ。
เรียบร้อยเกลี้ยง
影を打つ。
สไลด์ผ่าน สไลด์ผ่าน สไลด์ผ่านแล้วก็ไปคุณหมอ
力を抜いて
ขออนุญาตฉีดยานะจ๊ะเด็ก
リラックスするのよ。
ๆเรียบร้อยเกลี้ยง
看護師長も武力に頼ることがあるんですね。
คิดไม่ถึงว่าคุณหัวหน้าพยาบาลจะมีด้านที่ใช้กำลังกับเขาด้วยแฮะ
ええ。
ผู้ป่วยบางรายก็ต้องใช้วิธีการรักษาแถมบังคับนี่แหละ
一部の患者さんには治療を強行する必要もあるからね。
จับคนได้ครบหรือยัง
隊長、リストと照らし合わせてみましたが、ポトンはいないようです。
รายงานหัวหน้า เมื่อกี้นับตามรายชื่อแล้วไม่มีโฟตอนครับ
あっちを見ろ。
ดูสิประตูกับทางนั้นก็ปิดแล้วน่ะ
扉が閉まってくぞ。
私を殺そうとする奴ら、
จากการคนไล่จับฉัน
捕らえようとする奴らをいっぺんに片付けられるとはな。
กับผู้ที่อาจจะไล่ฆ่าฉันได้คราวเดียวอย่างนี้
手間が省けた。
ประหยัดแรงจริงเลย
あいつどうやって上に。
เขาขึ้นแบบนั้นได้ยังไงกันนะ ที่นี่ต้องมีทางลับที่เราไม่รู้แน่รีบไปหาเร็วเข้า
どこかに隠し通路があるのかもしれません。
悪あがきはやめとけ。
อย่าพยายามเลยดีกว่านะ
ここに来ると
ตอนที่ฉันมาอยู่ตรงนี้ได้
全ての道を封鎖しておいた。
ตอนที่ฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ปิดตายทางลับไว้แล้วล่ะ
そっちこそ考えが甘いんじゃないか。
คิดอะไรขึ้นตื้น ข้างนอกมีกำลังเสริมถ้าพวกเราไม่ได้ออกไปตามเวลาที่แจ้งไว้
外には人を配置してある。
คนพวกนั้นก็ต้องมาช่วยเราออกไปอยู่ดีนั่นแหละ
時間になっても
はっ、それは間に合ったらの話だよ。
ถ้าพวกมันมาทันนะ
パイプからガスが。
มีแก๊สถูกปล่อยมาจากท่อ
みんな気をつけて。
ทุกคนระวังนะ
毒ガスなのよ。
มันคือแก๊สพิษละ
ここは商品を出荷する場所でね、
ที่นี่คือจุดกระจายของเพื่อรักษาสินค้า
原液を加工した製品を保管してるんだ。
ที่ ทำ จากสารตั้งต้นโดยเฉพาะเพื่อป้องกันสินค้าจากการปนเปื้อน
そして商品をダメにしないよう
เราต้องใช้มาตรการป้องกันเพลิงไหม้แบบพิเศษเท่านั้น
特殊な消防システムが採用されてる。ここのパイプはガス消火剤を噴射できるんだ。
ส่วนท่อที่ติดไว้ที่นี่สามารถพ่นแก๊สดับเพลิงออกมา
ただ
แค่ปรับนิดหน่อย
ちょっとばかしいじって
ทั้งระบบ นี้ก็สามารถเปลี่ยนที่นี่ให้เป็นห้องรวมแก๊สพิษได้แล้วล่ะ
毒ガス室に改造したがな。
どうしてそんなことするの？
ทำไมทำแบบนี้ด้วยล่ะ
ここには君の仲間だ。
ที่นี่มีพวกของคุณอยู่นะ
おいおい、勘弁してくれ。
ช่างหัวพวกแม่งไปสิ
彼らは原液を持ってなかった。
พวกเขาไม่ยอมให้สารตั้งต้นกับฉันเองเพราะงั้น
もう用済みだ。
ก็มันมีค่าสำหรับฉันแล้ว
それに、
อีกอย่าง
私が行きそうな場所をばらされたくない。
ฉันไม่อยากให้พวกเขา บอกเบาะแสที่อยู่ของฉันกับใครด้วยอ่ะ
なんてやつだ。
บ้าไปแล้วปะเนี่ย
なんとかしてあの扉を開けないと。
เราต้องคิดหาวิธีเปิดประตูนั่น
ふん、せいぜいあがいてろ。
ดิ้นรนไปเถอะหน้า พอพวกเธอตายห่ากันหมด
あなたたちが死ねば、
ก็ไม่มีใครรู้เบาะแสเกี่ยวกับฉันแล้วล่ะ
私の居場所を知る者もいなくなる。
ไซโยนาระ
じゃあな。
ポトンさん、
โปตอน
もう行くの？
จะจากกันไปอย่างนี้เลยเหรอ
今日の薬をまだ塗ってないのよ。
วันนี้คุณจะไม่ได้เปลี่ยนผ้าพันแผลเลยนะ
あなたに私の顔は直せない。
แกรักษาบาดแผลฉันของฉันบนหน้าฉันไม่หายหรอก ยอมแพ้ซะเถอะ
諦めてくれ。
もし
แล้วถ้าฉันสามารถรักษาหน้าของคุณได้ล่ะ
直せると言ったら？
ふん。時間稼ぎはやめてくれ。
ไม่ต้องทำเป็นถ่วงเวลาเลยพอหนีออกไปได้แล้วนั่นแปลว่าฉันต้องหาวิธีรักษาใบหน้านี้ให้หายดีได้แน่
顔を直す方法はここを出てから探す。あなたが心配することじゃない。
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
外へ逃げても無駄よ。
ต่อให้หนีออกไปได้ก็ไร้ประโยชน์เพราะไงชาว
だって
fontaine ก็ไม่ละลายในน้ำที่แบบประกายต่อไปได้ไงล่ะ
fontaine 人はもう原始
なんだと。
นี่แก
例の変貌薬に
ส่วนประกอบหลักของ potion เปลี่ยนหน้านี้คือ
最も重要な成分は
ของเหลวที่สกัดมาจากชาว fontaine ละลาย
fontaine 人が溶けた後に残る液体。
ถึงแม้ดูผิวเผินอาจจะดูเหมือนน้ำทั่วไปแต่ข้างในก็ยังมีส่วนผสมที่พิเศษอยู่อย่างหนึ่ง
一見すると普通の水だけど、大洪水が起きる前、
ก่อนเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนั้นทางกายภาพแต่กำเนิดแล้ว
fontaine 人の本質は
ชาว fontaine เป็นโอเชียนิดยังไงล่ะ
純粋精霊だった。その成分からなる薬は
potion นี้ทำมาจากส่วนผสมนี้นะ
fontaine 人の外見を溶かし
สามารถละลายและสร้างใบหน้าของชาว fontaine ขึ้นมาใหม่ได้
再構築させる。
ทำให้ผลในการสร้างรูปลักษณ์ระดับเทียบเท่ากับภูตน้ำมายา
そして水系原霊の理論的には
ทางทฤษฎีแล้วสามารถทำให้ชาว
それを使うことでfontaine 人はどん
fontaine เปลี่ยน หน้าตาแบบตัวเองแบบที่ต้องการได้
な姿にもなれる。でも
แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนั้นชาว
大洪水の後、
fontaine ก็กลายเป็นมนุษย์ที่แท้จริง
fontaine 人は正真正銘人間になった。
แล้ว นอกจากจะไม่สามารถเป็นใช้ไม่เป็นวัสดุของ
薬の原料を手に入れることも
potion ประเภทนี้ได้แล้วยังไม่สามารถใช้สรรพคุณจาก
本来の効果を得ることもできなくなってるのよね。
potion ประเภทนี้ได้ด้วยใช่ไหมล่ะ
看護師長、
หัวหน้าพยาบาล
つまり薬を作るには
คงเลยบอกว่า potion ที่พวกเขาผลิตขึ้นมาต
原始大会の水で
้องใช้น้ำทะเลเป็นประการละลายชาวฟอนเทนเหรอ
fontaine 人を溶かさなければならないということですか。
ความผิดพวกเขาร้ายแรง ยิ่งกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกนะ
なんでそれを知ってる？
แล้วทำไมแกรู้เรื่องพวกนี้ด้วยล่ะ
待て。
เดี๋ยวนะ
<laughs> わかった。
รู้แล้วล่ะอย่างนี้เหรอเนี่ย
そういうことか。だから、
เพราะงั้นแกก็เลยมีหน้าตาเหมือนมนุษย์สินะ
あなたは人間の顔を。
ええ。
งั้นก็นี่ว่าแสดงว่า
つまり、うちは君の知らないレシピを持ってる。
ในมือฉันมีสูตรที่คุณไม่รู้ เจ็บคอจังเลยพูดไม่ค่อยสะดวกแล้วล่ะ
ちょっとむせちゃった。
ปิดแก๊สเลยยังอยากได้ความลับอยู่อ่ะ
いいだろう。
ดีมาก
今日取引をしてくれるのはあなただったというわけ。
ที่แท้คนที่ฉันควรตั้งข้อตกลงด้วยวันนี้ก็คือแกสินะ
さあ、
เอ้าบอกมาสิ
言え。
แล้วจะส่งมอบสูตรยังไง
どうすればそのレシピを渡してくる。
ううん、レシピじゃなくて、
ไม่ใช่สูตรหรอกนะ ฉันพก potion ที่จะปรับปรุงเสร็จแล้วมาขวดหนึ่งด้วยล่ะ
調合済みの
何？
ว่าไงนะ
前にラワットさんが開発したスキンケア用品を試した時、
ก่อนนี้ในช่วงที่ฉันลองใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่ลาวัดเป็นผู้วิจัยขึ้นมา
特別な成分が含まれてることに気づいたの。
ก็ได้สัมผัสแล้วว่าข้างในมีส่วนผสมที่พิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็เลยให้เพื่อนๆไปช่วย
だから、
รวบรวม
友達に頼んで材料を集めてもらってね。
วัสดุมาปรุงใหม่ สุดท้ายก็ได้มาเป็น potion ขวดนี้แหละ
このことから、
อย่างนี้ก็แสดงว่าผลิตภัณฑ์ดูแลผิวตัวนั้นเป็นผลลัพธ์จากการร่วมมือของพวกคุณสินะ
あのスキンケア用品には、君たちの成果が。
その通りだ。
เดาเก่งนี่นะ
あれの一部の原料は
วัสดุ ส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ดูแลผิวตัวนั้นพวกเราให้เขาไปนะ
私たちがラワットに提供したものだ。ただ、
แต่ว่าส่วนผสมที่มีประสิทธิภาพในเครื่องสำอางนั้นปริมาณน้อยเกินไปไม่เป็นทางได้ผลเหมือนกับสารตั้งต้น
あれにはわずかな有効成分しか含まれていない。原液の効果には到底。
希釈の過程を反転させる方法を見つけたの。
ส่วนค้นพบวิธีการเจือจางแบบย้อนกลับอยู่อย่างแบบนึง
その方法を使えば、
สามารถปรับสูตรของผลิตภัณฑ์ดูแลผิวตัวนั้นให้ใกล้เคียงกับผล
あのスキンケア用品から原液に近い。
ของสารตั้งต้นได้นะ
ありえない。
เป็นไปไม่ได้
じゃあ、
ถ้าฉันบอกส่วนผสม
一部の材料を言えば信じてくれるかしら。
ให้บางส่วน คุณก็น่าจะเข้าใจนะก่อนอื่นต้องใช้ส่วนผสม
まずは、
ส่วนประกอบเนื้อเยื่อของ
濁水原霊の組織成分と
เทนไฮโดรแพซึม
異界のつゆを3 対7の比率で配合するの。
มาผสมกับทันโซ โอชินิกเพร์ลด้วยอัตราผสมประมาณ3-7 นะ
濁水原霊と異界の露。
เทนไฮโดรแพนซึม
そのようなアプローチが
กับทานโอชินิกเพร์ล
全く思いつかなかった。
ที่แท้ก็ต้องมาทางนี้เองเหรอเนี่ยคิดไม่ถึงเลยฮะ
さあ、取引をしましょう。
คราวนี้ก็มาคุยข้อตกลงได้หรือยังล่ะ
いいだろう。
ได้เลย
私のいる窓の下に商品を配送するためのパイプがある。
ด้านล่างของหน้าต่างที่ฉัน มีท่อส่งสินค้าอยู่อย่างหนึ่งโยนขวด potion ในมือแกลงไปแล้วฉันจะปล่อยแกไป
そこに薬を入れろ。そしたら解放し。
ダメよ。
ไม่ได้
君は自分の病気を隠すような悪い子だもの。
คุณคือเด็กนิสัยไม่ดีที่ปิดบังอาการป่วยของตัวเองฉันเชื่อคุณไม่ได้
信じられない。
คุณต้องสับสวิตช์เปิดประตูกันกั้นก่อนเดี๋ยวฉันจะเอา
先に扉を開けてくれたら、
potion ขวดนี้ให้คุณนะ
この薬をあげる。
たとえそれが本物であっても、
ต่อให้มันเป็นของจริง ก็น่าจะแค่ทำให้ใบหน้าฉันฟื้นฟูกลับมาเป็น
私の顔を一時的に治すだけだろ
ปกติได้แค่ระยะหนึ่งเท่านั้นแหละ
う。なぜそれで対等に交渉できると思った。もうバルブを閉めたりはしない。
กล้าดียังไงเอามาขู่ฉันนะ ครั้งนี้ฉันไม่ปิดวาล์วแล้วนะเวลาของแกมีเป็นจำกัดละ
残された時間。
じゃあ、うちは薬を持ったまま、
งั้นฉันจะอยู่ตรงนี้ถือ potion ไว้ในมือถ้าสมมติฉันเป็นลมไปเพราะแก๊สพิษมันจะแตกเอานะ
ここに立ってる。もし毒で。
ち。
扉が開いたぞ。
ประตูเปิดแล้วนะ
閉められないように
รีบสลายกลไกประตูกั้นเร็วเข้า
すぐ扉の仕掛けを壊してください。
ท้ายมันขัดข้องอย่าปล่อยให้มันปิดอีกนะ
いい子ね。
ใช้ได้นี่นะ
じゃあ、
งั้นฉันยอมทำตามสัญญา
うちも約束を果たすのよ。
看護師長、
คุณน้าพยาบาล
毒ガスの濃度が高くなっています。
แก๊สพิษนี่มันเข้มข้นเรื่อยๆเราต้องรีบออกไปจากที่นี่นะ
すぐに退避を。
危機一髪だった
ครั้งนี้เสี่ยงชะมัดเลยวิธีการของเจ้าโปตอนนั่นก็โหดเหี้ยมเอาเรื่องกันนะ
な。あのポトンってやつ。いや、みんな、
ทุกคนอย่าเพิ่งรีบนั่งลงพื้นนะขยับตัวกันก่อน
すぐに座り込まないで。少しストレッチした方がいいのよ。
มีส่วนช่วยในการลดอาการปวดกล้ามเนื้อนะ
旅人もね。
ลูมีนเองก็ด้วยแต่ไพมอนน่าจะโอเคอยู่มั้ง
パイモンちゃんは早く飛ぶのだって疲れるんだぞ。
บินเยอะไปก็เหนื่อยนะ ช่างเถอะเรื่องนั้นก็ไม่สำคัญแต่จะว่าก็น่าตกใจอยู่เหมือนกันนะ
いや、まあ、それは置いといてだな。
เบื้องหลังของการผลิตภัณฑ์ดูแลผิวตัวนั้นเป็นธุรกิจมืดแบบนี้อยู่ด้วย
驚いたぞ。あ、
อ๋อ
約束してたスキンケア用品を台無しにしちゃったね。
ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่รับปากกับพวกคุณว่าจะปรับสูตรให้ดันใช้หมดแล้วล่ะ
今度代わりのものをあげるのよ。
เดี๋ยวฉันชดใช้ให้ทีหลังนะ
いやいや、
ไม่แปลกหน้า
あんなのタダでもらっても使いたくないぞ。
ของแบบนั้นให้ฟรีฉันก็ไม่อยากใช้แล้วล่ะ ว่าแต่ไกด์ฉันอยากซื้อผลิตภัณฑ์ดูแลผิวแต่กลับช่วยทุกคนได้เฉยเลยแบบนี้นับว่าเป็นวีรกรรมครั้งใหญ่ไหมเนี่ย
でも、オイラがあれを買おうとしたことが、こうしてみんなを助けるきっかけになったんだし。
siegwinne ต่างหากที่เป็นคนช่วยทุกคนไปนะ
これって、もちろん分かってるぞ。
รู้แล้วนะ
看護師長、
คุณหน้าพยาบาล
隊員と犯罪者どもの確認が取れました。
ไม่ฉันนับดูแล้วทางลูกทีมและนักโทษอยู่ครบทุกคนปลอดภัยดี
皆無事のようです。
สามารถส่งตัว
脱走者はメロピデ要塞に連行いたします。ただ残念ながら
พวกนักโทษที่หลบหนีกลับไปที่ป้อมปราการเมโลปิเดได้แล้วล่ะ น่าเสียดายที่สุดท้ายก็ไปเจอตัวลาวัตอยู่ดีเกรงว่าคงถูกฆ่าไปแล้วจริงๆนั่นแหละ
ラバットはいません。完全に。
เมื่อนักโทษได้เร็วจริงๆเลยนะโดยเฉพาะเจ้าโปตอนนั่น
あの犯罪者たちほんとたちが悪いぞ。
สุดท้ายเขา ใจดำมากกว่านี้
特にあのポトンってやつ。
อีกนิด ถ้าเขาไม่ยอมแลกขวด potion ป่านนี้เราน่าจะตายด้วยน้ำมือของเขาแล้วมั้ง
もしあいつが。ううん、
ไม่หรอก
その心配はなかったのよ。
ฉันชอบพกยาแก้พิษไว้หลายประเภทไว้ในกับตัวจนเป็นนิสัยล่ะ
うちはいつもいろんな解毒剤を持ち歩いてるし、
ในนี้ มันมีตัวยาที่สามารถรับมือแก้พิษนั่นอยู่พอดี
あの毒ガスに効くものもあったから。
ต่อให้เขาไม่ยอมเปิดประตูให้ฉันก็ปกป้องทุกคนได้อยู่ดีนั่นแหละ
扉を開けてくれなかったとしても。え？じゃあ、なんであいつに薬を
แล้วทำไมให้ potion ขวดนั้นกับเขาไปล่ะ
看護師長、
ถ้าเป็นอย่างนั้นหัวหน้าพยาบาล
でしたら正直なところ、
ขอโทษที่ฉันต้องพูดตรงๆนะ
あの薬は渡すべきではなかったと思います。
ฉันคิดว่าคุณไม่ควรให้ potion ขวดนั้นกับเขาไปนะ
もし彼が顔を変えてフォンテーヌから逃げてしまえば、
ถ้าปล่อยให้เขาเปลี่ยนหน้าไปแล้วหนีออกจาก fontaine แล้วก็
その仲間をいくら尋問しようと居場所をつかめないでしょう。
ต่อให้เราสอบปากคำผู้สมรู้ร่วมคิดทั้งหมดก็ยากที่จะ รู้ว่าเขาหนีไปไหนอยู่ดี
ううん。薬を渡したのは、
เปล่าหรอก
これから向かう場所を確認するためだったの。
potion ที่ฉันให้เขาไปเป็นเพื่อเป็นการยืนยันสถานที่ที่เขากำลังมุ่งหน้าไปต่างหากล่ะ
どういうことですか？
หมายความยังไงกัน
急ぎましょう。
รีบตามไปกันเถอะ
彼女はそう長くは持たない。
น่ายื้อไว้ได้ไม่นานนะ
観念なさい。
ห้ามขยับนะ
私が小さいからって勝てないと思ったら大間違いよ。隊長、
อย่าคิดว่าฉันตัวเล็กแล้วจะจัดการ กับคุณไม่ได้นะ หัวหน้ากลับมาได้จังหวะพอดีเลยตอนนี้ฉันดักซุ่มโจมตีอยู่ที่นี่นะ
ちょうどいいところに来たわ。潜伏してたらこの人がこそこそと家に入ろうとしてて、
บังเอิญเห็นคนหน้า คนคนนี้พยายามแอบเข้ามาในบ้านก็เลยจับตัวเขาไว้นะ
ちょうど今取り押さえたの。
ふん。
え、
โอ้
その顔。
ใบหน้าของเขามัน
ポトン。
โพต้อนเหรอ
まさか本当にここに来ているとは。
คุณมาที่นี่จริงๆสินะ
なんだって？
ว่าไงนะ
正確に言うと、
ให้พูดถูกก็คือนี่คือโปต้อนก่อนที่จะเสียโฉม
これは顔が腐る前のポトンです。
หน้าตาของเขาในประกาศจับเป็นอย่างนี้นี่แหละ
指名手配書に載っ
そう、
อย่างนั้นเหรอเนี่ย
やっぱりね。
นี่กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยได้ potion นั้นมาแต่ไม่ยอมหนีออกไปจาก fontaine แต่กลับเปลี่ยนหน้ากลับมาแบบเดิม
どういうことだ？薬を持っていったのに、fontaine から逃げ出さないどころか、
แล้วสุดท้ายก็มาติดกับเองเนี่ยนะ
むしろ前の顔に戻っ。
くだらん憶測はいい。
เริ่มผ่านไปแล้วนะปล่อยฉันเข้าไป
中。
おとなしくしてちょうだい。
อยู่นิ่งซะในบ้านมีคุณยายที่กำลังป่วยล้อแร่อยู่
家には病気で弱ったおばあさんがいるの。
ฉันจะให้ปล่อยนักโทษอย่างคุณเข้าไปได้ยังไงกัน
あんたのような悪党。
ในเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว
もう今さら隠さん。
ฟังนะฉันคือลาวัต
いいか。
ที่อยู่ในบ้านนะก็คือแม่ฉันเองไงล่ะ
わしは。
嘘だろ？
เขาไม่ได้โกหกใช่ไหม
脅迫されてたラワットが、この凶悪犯と同一人物だって？
ลาวัต ถูกคนอื่นข่มขู่บังคับนั่นจะกลายเป็นคนเดียวกับผู้ชายเลวทรามต่ำช้าแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะ
脅迫されてたらと。
ลาวัตถูกข่มขู่กันเหรอ
<laughs>
นี่ก็เป็นเรื่องที่ตลกที่สุดที่ฉันได้ยินในวันนี้เลยเนี่ย
当時脅迫を受けてた頃、
แล้วตอนที่ฉันถูกบังคับข่มขู่นะทุกคนต่างคิดว่าฉันเป็นพวกเดียวกับพวกมัน
誰もが私を犯罪者の仲間だと思ってた。
ตอนที่ฉันเริ่มทำความผิดเองพวกแกกลับคิดว่าฉันถูก
それが本当の犯罪者になった途端、脅迫されてると思い始め、顔がいいだけで、
ขู่บังคับอย่างนั้นเหรอ หน้าตาดีนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆมีประโยชน์จริงกันนะเนี่ย
こうも都合よく解釈。
御託はいい。
เลิกภาพได้แล้วนะ
さっさと説明しろ。
สารภาพมาซะดีๆพวกแกอยากให้ฉันสารภาพเหรอ
説明？ああ。
ได้สิ
いいぞ、
เดี๋ยวฉันจะบอกให้นะ
聞かせてやる。まだ私がポトンだった頃、
แต่ตอนที่ฉันยังเป็นโปรตอนฉันสัมผัสได้เพียงแค่ความ
この世界からは悪意しか感じられ。
เลวร้ายของโลกนี้เท่านั้นแหละ
何をする気？
นี่ต้องการทำอะไรนะ
どっか行きなさいよ。
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
異性に嫌われ、
ผู้หญิงรังเกียจฉัน
協力？
ร่วมมือ
まともな研究をしてるようには見えないが、同僚には馬鹿にされ、
ดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยมีงานวิจัยดีๆเท่าไหร่เลยเนอะ เพื่อนร่วมงานดูถูกฉัน
君がポトンか？
คุณคือโปรตอนเหรอ
今やってる研究に興味があるんだ。
สนใจร่วมงานวิจัยฉันสนใจร่วมงานวิจัยกับคุณมากเลยล่ะ
よく考えてみてくれ。
ช่วยเก็บไปคิดด้วยนะเพราะไงสักนานๆ
投資の話を持ちかけられるなんて
ที่จะมีคนมากล้ามาลงทุนกับคุณนะ
そうめったにないだろう。
悪人だけが協力を申し出てくれた。
มีแต่คนเลวที่มาร่วมมือกับฉัน
足を洗うだ。
จะล้มเลิกเหรอ ช่างเถอะ
よしといた方がいいぜ。
ฉันเผลอเปิดเผยภาพของแกให้คนกับหน่วยล่างเอาไปแล้วล่ะ
うっかりお前の写真をマレーションセファントムに送っちまったんだ。
เขาน่าจะมองแกผู้สมรู้ร่วมคิดแล้วล่ะนะ แถมมีออกประกาศจับด้วยล่ะ
しばらくはあんま出歩かない方がいいかもな。
ช่วงนี้อย่าเพิ่งออกไปข้างนอกเด็ดขาดดีกว่านะ ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับซิน
ロシに関わって捕まっちまったら
แล้วถูกจับตัวเข้าไป
二度と出てこれねえぞ。
คงไม่มีวันออกกลับมาอีกแน่เลยนะ
引き返せなくなるまで、
จนฉันไม่มีทางเลือก
私が
จนฉัน
ポトンじゃなくなるまで。
ไม่ต้องเป็นโปรตอนอีกต่อไป
ラワットさん、
คุณลาวัฒน์ คือว่าฉันมีเรื่องอยากจะบอกคุณนะ
ちょっとお話が。
異性に好かれ。
ผู้หญิงก็ชอบฉัน
新しく開発された薬に興味があるんだ。
สนใจ potion ฉันสนใจ potion ที่คุณเพิ่งวิจัยนั่นมากเลย
本当に天才的な発想だよ。
นี่เป็นความคิดอัจฉริยะแท้แหละ
手を組んでみないか。
อยากร่วมมือด้วยกันไหม
いや、
เซ็นสัญญาสิทธิบัตรก็ได้นะ
特許使用権を申請するから。
同僚から珍しく褒められ。
เพื่อนร่วมงานก็มาประจบกัน
そちらの研究に興味があるんだが、
ฉัน สนใจ งานวิจัยของคุณมาก
君に投資したいという人は大勢いるだろう。
แต่ว่านักลงทุนหลายคนถูกใจผลงานของคุณ แบบนี้โอกาสได้พูดคุยกับทางธุรกิจของคุณคงไม่ตกถึงฉันหรอกมั้ง
こっちは後でもいい。ただの好奇心で聞いてみただけだ。そう警戒しないでくれ。
ฉันแค่สงสัยนะ คุณไม่ต้องระวังตัวขนาดนั้นก็ได้
悪人からは敬遠された。
แม้แต่คนเลวก็ยังกลัวฉันเลย
ラワットになったことで
เมื่อฉันได้กลายเป็นลาวัต
分かってしまった。
ทำให้ฉันรู้ว่าโลกใบนี้มันเสแสร้งขนาดไหน
それでも世の中を責めなかったよ。
แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น ฉันเองก็ไม่อยากโทษโลกนี้มากเกินไป
何しろこんな虚偽にまみれた世界だ
เพราะว่า ฉันสามารถใช้ประโยชน์จากความเสแสร้งของโลกนี้ได้เหมือนกัน
利用できるからだ。なのに
แต่
なぜこの世界を憎む理由を。
ทำไมโลกนี้ต้องทำให้ฉันเกลียดมันด้วยล่ะ
母さん、ただいま。
แม่ครับ ผมกลับมาแล้ว
調子はどうだ？
สบายดีหรือเปล่า
あなたは
เธอเป็นใครเหรอ
誰？
いくら高い薬を買っても
ไม่ว่าซื้อยาล้ำค่ามากแค่ไหน
母さんの病気は治せなかった。
ก็รักษาโรคแม่ไม่ได้แล้วล่ะ อย่างน้อยฉันก็อยากให้แม่ได้เห็นหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้าย
だがせめて最後に息子の顔を見せようと思ったんだ。
แต่ว่า ตอนที่ฉันถูกทุกคนรังเกียจ
のけ者にされてた時、気にかけてくれたのは母さんだけだった。
ก็มีแต่แม่ที่คอยเป็นห่วงฉัน แต่หลังจากที่ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว
もう一人の私の名声が
ศูนย์วิทยาศาสตร์แห่ง fontaine
fontaine 科学院に広まったが、
แม่กลับจำฉันไม่ได้ซะแล้ว
どうしても母さんに会いたかった。
ยังไงฉันก็ต้องให้แม่ได้เจอฉันสักครั้ง ต่อให้ต้องกลับไปปีหน้าตาอัปลักษณ์อย่างนั้นก็ตาม
たとえ昔の不細工な、これでいいか。もう満足しただろう。
พอหรือยังล่ะ เข้าใจหรือยัง
早く中に入れてくれ。
ทีนี้ก็ปล่อยฉันเข้าไปได้แล้ว
今さら母親に会わせる顔があると思ってるのか。
เคยคิดหรือเปล่าว่าตอนนี้ คุณจะมีหน้าไปเจอแม่คุณอีกเหรอ
見た目を変える術を手に入れたというのに、
คุณค้นพบวิธีที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวตน
犯罪者たちから逃げることを選ばなかった。
ของคุณได้โดยสิ้นเชิงทั้งที่สามารถหนีไปจากพวกเขาได้แท้แต่สุดท้ายกลับร่วมมือพวกเขาอยู่ดีน่ะเหรอ
むしろ仲間になることを選んだというのに。
ทำไมฉันต้องทิ้งธุรกิจที่ทำเงินได้มากมายขนาดนี้ด้วยล่ะ
儲かる商売があるのになぜそれを手放す。
ได้กำไรมากกว่าวงการซินตั้งหลายสิบเท่า
ロシの数十倍の利益が出るんだぞ。
ถึงขั้นว่าสามารถถูกกฎหมายได้เลยล่ะ
それも合法的。
お金のために悪人であり続けるなんて。
นี่คุณยอมเป็นคนเลวต่อไปก็เพื่อเงินน่ะเหรอ
悪人？
คนเลว
その基準は何だ？
ใช่แล้วมาวัดว่าผมเป็นคนเลวกันล่ะ
悪事を働いたかどうかじゃなく、
ว่าจากการที่เขาไม่ทำเรื่องไม่ดีเหรอ
顔が整ってるかどうかか。
หรือว่าจากการที่เขาหน้าตาดีหรือเปล่า
私のもう一つの顔が悪人だなんて
พวกเธอต่างรู้สึกว่าใบหน้าอีกแบบของฉันเป็นใบหน้าของคนเลวไม่ใช่หรือไง
誰も思わなかったぞ。あなたたちにとやかく言われる筋合いはない。
พวกเธอไม่มีสิทธิ์มาตำหนิฉัน พวกเธอก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความเสียแสร้งของโลกใบนี้ก็เท่านั้นแหละ
あなたたちだ。この虚偽に満ちた世界の一部に過ぎないんだ。
ฉันไม่รู้สึกเสียใจภายหลังหรอกนะ และแม่ฉัน
後悔はしてないぞ。
ก็ต้องเข้าใจฉันได้
こいつ、
หมอนี่จะชั่วร้ายเกินไปแล้วนะ
悪すぎるぞ。
โดยเฉพาะเจ้าปากนั่นน่ะ
特に口が。でも、今
พูดจริงๆนะ
の顔も悪人の顔だとは思ってないのよ。
ฉันไม่คิดว่าใบหน้าตอนนี้คุณคือใบหน้าที่คนเลวหรอกนะ
冗談はよせ。
หยุดพูดเรื่องไร้สาระเถอะนะ
見たところ、
นี่เธอไม่ตกใจที่ฉันบอกตรงๆเลยนี่นะ
今の自白に少しも驚いてないようだな。
เธอรู้ตั้งแต่แรกกันหรือเปล่าล่ะ
君にあの薬を渡すまでは、ただ疑ってただけよ。
ก่อนที่คุณจะเลือกที่จะแลก potion ขวดนั้นฉันก็สงสัยแหละ
いつから疑ってたかというと、
ถ้าคุณบอกว่าเริ่มสงสัยตั้งแต่เมื่อไหร่
初めて医務室で君に会った時からね。
ก็ได้เป็นตอนแรกที่คุณ มาเจอฉันที่ห้องพยาบาลหรือมั้ง
その疑いを確かめるために、
เพื่อยืนยันข้อสงสัยต่างๆ
うちはこの調査に参加したの。
ฉันก็เลยเข้าร่วมการตรวจสอบด้วยตัวเอง
笑えるな。
น่าขำจริง
若く有望な研究員と
นักวิจัยหนุ่มที่มีอนาคตกับนักโทษถูกจับเข้าคุกในสายตาของเธอกลับเป็นคนคนเดียวกันกันเหรอเนี่ย
投獄された悪党が、その目には同じ人物。
薬が持つ効果は確かにすごいのよ。
ฤทธิ์ของเปลี่ยนหน้าของ potion นี่ยอดเยี่ยมจริงนะ
メルジーヌでも見受けられないことだもん。
ต่อให้เป็นเมลูซีนก็แยกไม่ออก
でも、
แต่พอฉันเข้าใจมนุษย์มากกว่าเมลูซีนทั่วๆไปละมั้ง
うちは他のメルジーヌより人間のことをよく知ってる。
ไม่มีแก่นแท้บางอย่าง
人間には
ที่มีมาตามธรรมชาติของมนุษย์
もっと本質的な特徴があって、
ที่ไม่มีทางได้รับผลกระทบจากรูปลักษณ์ภายนอกนะ
それは外見に左右されないの。
本質的？
แก่นแท้ เธอคิดว่าเธอจะมองฉันออกเหรอ
私のことを誰も気づいてないようだ。
คนอื่นอาจไม่เข้าใจแต่ฉันเดาได้
私にはわかるぞ。
ร่างกายของเมลูซีนเนี่ยใกล้เคียงกับน้ำ
メルジーヌの体質は水に近い。
แสดงว่าน่าใช้เอฟเฟกต์นั้นได้เหมือนกันนะ
あなたも使ったんじゃないか。
เธอเองก็ใช้ potion เหมือนกันใช่ไหมล่ะเพราะงั้นถึงได้ไม่รู้รักภายนอกเหมือนกับมนุษย์อะ
人間の姿を手に入れる。
シグウィン？
siegwinne
ええ、そうよ。
ใช่แล้วล่ะ
<laughs> 想像できるよ。メルジーヌが差別されてた時代に
ว่าแล้วเชียวเธอเองก็ตัดสินใจเป็นรูปลักษณ์ของตัวเองในยุคที่พวกเมลูซินถูกมนุษย์รังเกียจแล้วสิ
外見を変えたんだろう。片方は人間に拒まれ、
ทางหนึ่ง ก็คือการถูกมนุษย์รังเกียจเป็นตัวแปลกประหลาดที่ทำให้ต้องใช้ชีวิตได้แค่ในคูน้ำ
下水道でしか暮らせない異類の存在。片方は尊敬されるメロピデ要塞の看護師長。
อีกทางหนึ่งก็คือหัวหน้าพยาบาลที่ป้อมปราการเมโลปิเด
どっちを取るかなんて
ได้รับการเคารพจากทุกคน
考えるまでもないからな。
ไม่ต้องใช้สมองก็ยังรู้เลยว่าเธอจะเลือกทางไหน
つまり、
เพราะว่าเราคือคนประเทศเดียวกันยังไงล่ะ
私と同種なんだよ。
ฉันก็เลยมองเธอออก
私はあなたを。
今重要なのはそこじゃないのよ。
แต่เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกนะ ที่ที่คุณมาที่นี่ก็เพราะอยากเจอแม่ใช่ไหมล่ะ
ここに来た目的はお母さんに会うためでしょ。
ฉันรับปากคุณได้นะ นี่เธอ
看護師長、
หัวหน้าพยาบาล
彼の今の状態では安心できません。
สภาพเขาตอนนี้ไม่ค่อยวางใจเลย
大丈夫よ、心配しないで。
ไม่ต้องเป็นห่วง ที่โกดังก่อนหน้านี้ฉันเอา potion ให้เขาดูก็ถือเป็นการทดสอบอย่างหนึ่งเหมือนกัน
この前倉庫で薬を見せたの。彼は
เพื่อ
追っ手から逃れられる可能性を捨ててまで
กลับมาเจอหน้าแม่เขายอมเสี่ยงที่จะละทิ้งความหวังที่จะหลบหนีในการจับกุมและเปิดประตูกั้นแลกกับ potion ขวดหนึ่ง
お母さんに会うため扉を開けて薬を手に入れた。少なくとも
เพราะงั้นอย่างน้อยตอนความรู้สึกของเขาที่มีต่อแม่ก็เป็นของจริงอะนะ
彼のお母さんに対する気持ちは本物
そういうことだったのですか。
แบบนี้นี่เอง
だから逮捕する前に
เพราะงั้น ก่อนจับกุมเขาให้เขาได้เจอหน้าแม่อีกสักครั้งเถอะนะ
お母さんに会わせてあげて。
ฉันกับลูมิน
うちと旅人がついてるから大丈夫よ。
จะเข้าไปพร้อมกับเขาด้วย วางใจได้เลย
ええ、
เข้าใจแล้ว
わかりました。
母さん、
แม่ครับผมเองโปตันรู้จักกับแม่ไงหน้าตาผมเป็นไงบ้าง
わかるか？息子のポトンだ。
แม่ต้องจำได้แน่นอน
どうしたんだ、
เป็นอะไรไปคุณแม่
母さん。
残念だけど
เสียใจแล้วนะ ฉันอยากบอกเขาแล้วคุณอย่างหนึ่ง
悪いお知らせがあるの。
ครั้งก่อนตอนที่ฉันตรวจก็เขาก็พบว่าเขาสูญเสียการมองเห็นเพราะว่ามีไข้สูงอย่างต่อเนื่องนะ
前回診察した時にはもう。
なんだって。
อะไรนะ
今この時、
ตอนนี้ถ้าอยากให้เขาจำคุณได้แล้วก็หน้าตาใช้ไม่ได้ผลหรอกนะแต่ว่า
君のことを思い出すのに一番役立たないのが外見。
อยากให้ใช้คนใกล้ชิดจำตัวเองได้ยังมีหลายวิธีนี่นะ
でも家族に自分のことを思い出させる
จริงไหมล่ะ มาจริง ลืมตามองผมสิผมรู้จักของแม่
目を開けてくれ。
โปตันอยู่นี่แล้วไง
ポトンだ。
ถ้ามองไม่เห็นจริงจับมือผมเอาไว้สิ
見えないのなら
นี่คือมือลูกชายแม่นะ
せめてこの手を。ここまでしたの、
อุตส่าห์ถึงขนาดนี้แล้ว
どうしてわからないんだ。
ทำไมแม่ยังจำผมไม่ได้อีก
くそくそ。
แม่งเอ้ย
どうやら
หรือว่าเขาอุ่นฝ่ามือเขาจะเปลี่ยนไปแล้ว
その手のひらのぬくもりはもう変わってしまったようね。
ขอโทษด้วยจริงๆ สุดท้ายฉันก็พาเขากลับมาไม่ได้
ごめんね。結局彼を連れてきてあげられなかった。
あなたは。
เธอเองเหรอ ขอบใจนะ
ええ。
母さん、なんで彼女の反応、
ทำไมแม่ถึงตอบเธอล่ะ ทำไมกัน
どういうことだ。
そっとしてあげて。
ไม่ต้องถามต่อแล้วล่ะ เขาเพิ่งจากไปเมื่อกี้
この人は今。
あ、母さん、母
แม่
さん。
แม่ครับ
ポトンさん、
โปตันน่าเสียดายมาก
残念ながら、
พวกเราไม่ใช่คนแบบเดียวกันนะ
うちと君は。
はあ。